إسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับตามรอยอิบนุเอาฟ์นะครับเราพาท่านผู้ชมไปชมกิจการของพี่น้องมุสลิมเราหรือกิจการที่เป็นกิจการฮาลาลนะครับ ในทุกๆเรื่องราวที่เป็นอาชีพต่างๆนะครับ
ผม
เราไปเรื่องของ
อาหารการกิน
เครื่องอาหารการกินเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแฟชั่นแฟชั่น
เครื่องนุ่งห่ม ครับครับผม ครับผมแต่วันนี้มาแบบ
หลายเรื่องหลายราวแต่วันนี้นะครับจะพามาอีกอีกธุรกิจหนึ่งนะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่
มาแบบ ครับผมซึ่งก็เป็นธุรกิจ ครับผม
ฉีกออกไป
ครับผม
นะครับแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเป็นธุรกิจที่จับลูกค้าระดับ high-end
ครับ
นะฮะ คำว่าระดับ high-end เนี่ยมันมีหลายมีหลายเรื่องนะครับแต่อันนี้เป็นเรื่องของรถยนต์นะครับเรียกว่ารถรถคลาสสิกอาจารย์รู้ไหมว่ารถคลาสสิกเนี่ย
ครับ มันคือ
แพงกว่ารถ
ใช่
ป้ายแดง
ดูคันเล็กๆกันนะอาจารย์
แพงกว่ารถใหม่ หมายถึงว่ารถในยี่ห้อเดียวกันเนี่ยนะ
มีเฉพาะกลุ่มของเขา
รถยี่ห้อเดียวกันเนี่ย
ครับผม
รถคลาสสิกเนี่ยแพงกว่ารถใหม่
อ๋อ ก็ถูกจัดในในในพิเศษของไฮ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
เป็นตลาดของนักสะสมรถยนต์นะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็คงจะต้องเป็นคนที่มีสตางค์เหลือเยอะๆ
เรียกว่า ครับ ใช่
นะฮะ คงจะไม่ใช่พี่น้องมุสลิมเราซะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับ
ครับผม
แต่คนที่ทำธุรกิจตัวนี้เป็นพี่น้องมุสลิมเรา
ครับผมครับ
นะครับ แล้วเขาก็เป็นเจ้าของนะฮะ
ธุรกิจ
ศูนย์ที่เรียกว่า
นี่เลยครับ
เก้าหนึ่งหนึ่ง
ครับ
Assistant นะครับซึ่ง
อยู่ตรงไหนอาจารย์
ศูนย์นี้นะครับอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะครับอยู่เลยปลาเผาพระรามเก้ามานิดเดียวนะครับแล้วก็ก่อนที่
ใช่ ครับผม ใกล้กับถึง
เป็นเส้นพระรามเก้าก่อนที่จะแยกเข้าสู่เส้นรามคำแหง
ใช่
นะครับติดกับถังดับเพลิงอิมพีเรียลนะบอกตัวนี้คนจะรู้จักนะครับ
เป็นเหมือนใกล้ ครับผมใกล้
ไปพบกับคนหนุ่มไฟแรง
ๆครับ เป็นเจ้าของธุรกิจครับขอยังโสดด้วยนะ
ยังโสด นะฮะ ที่ทำธุรกิจตัวนี้นะครับ
ย้ำว่ายังโสด
แล้วไปดูรถราต่างๆของเขาซึ่งคันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าล้านนะครับ
ครับผม ทำธุรกิจมุสลิม
ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ
ครับ
ตามรอยอิบนุเอาวันนี้นะครับผมจะพาอาจารย์นุบักนะครับซึ่งเป็นเสี่ยนะครับที่
พิเศษนะ นะ เดี๋ยวเลย
จะ
ตั้งเป็นแล้วกัน
ไปซื้อรถนะครับเพราะว่ารถของแกที่แกขับอยู่เนี่ยมัน คือถ้าจอดข้างๆถังขยะเนี่ยไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ
แต่
ไป
แยกไม่ออก แยกไม่ออกครับ
ไปไปดูกันเลยนะครับ
จะไม่ไปดูไปดูนะครับ
เชิญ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 
เชิญครับตามมา
อ่ามาแล้วนี่ครับโอ้โหอาจารย์เห็นมาลังกันสลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับ
นี่นะครับผมพาเสี่ยมาดูรถ
อ๋อ
อย่างเดียวครับผมประตูสองประตูอย่างเดียว
ครับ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 
ครับนี่ครับท่านผู้ชม
ลองดูครับ
สวยงามจัด
ครับนี่คือคุณอามีนนาคสุขนะฮะ
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
เราเรียกว่าคุณอาร์ม
ครับครับ
นะฮะ
ครับผม
ครับ
คุณอามีนหรือคุณอาร์มมีทำธุรกิจตัวนี้มา
ครับ
นานพอสมควรแล้ว
ครับ
ตัวนี้เปิดมานานยังครับ
อ่าโชว์รูมนี้น่าจะประมาณสักสี่ปีอะครับ
สี่ปี
สี่ปีได้แล้วครับ
นะฮะแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นสี่ปีนี้เนี่ยคือได้ผ่านอะไรต่างๆที่เป็นสาขาอาชีพนี้มาพอสมควร
ใช่ครับผมเป็นอดีตผู้จัดการ service อยู่ที่ศูนย์ปอร์เช่นะครับ
อ๋อเคยเป็นอดีตผู้จัดการเพราะฉะนั้นเรื่องของปอร์เช่เนี่ย
นะครับ ใช่ใช่ใช่
มีความเชี่ยวชาญชำนาญ
คุณมีรู้ดีมาก
ใช่โดยเฉพาะเรื่องเรื่องเรื่องของ
ครับ
after sale เนี่ยเราก็จะจะเป็นงานที่ทำ
เป็นยังไงมาไงเป็นใครมาจากไหนถึงมาทำธุรกิจตัวนี้ได้ เล่าให้ฟังหน่อยจุดเริ่มต้น
ก็ เพิ่นเด็กๆก็ชอบรถปอร์เช่นะครับก็
ครับ
ใช่เด็กๆก็เด็กผู้ชายทั่วไปอะครับก็คือแบบว่าก็ชอบรถยนต์อ่าก็มีโอกาสได้ได้ได้ใช้รถยนต์เป็นรถแบบรถเต่านะครับตอนนั้นเป็นรถโฟล์กเต่าซึ่งมัน
อืม อืม ครับ นะรถเต่ารถเต่า
ค่อนข้างจะแบบว่า รถอายุมากก็เกเร
อ่า คือถ้าสมัยนู้นก็จะเป็นเอ่อ รถเต่าเนี่ยจะเป็นรถคลาสสิกรถของวัยรุ่น
ฮะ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 แล้วก็เลยก็เลยก็เลยมีโอกาสได้มันก็งอแงบ้างอะไรบ้างมีโอกาสได้ซ่อมดูแลกันก็
นะฮะอ่า ครับ อืม
เริ่มสนใจ
ทำไมตอนนั้นถึงเลือกที่ซื้อรถเต่า
อ่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเออก็ตามภาษาวัยรุ่นก็อยากมีรถใช้นะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็เอ่อทางที่บ้านก็ก็มีก็ก็ก็อนุญาตให้โดยจำกัดงบประมาณนะครับทีนี้ก็เลยแบบ
ครับ
ก็มองหาว่ารถอะไรมันจะแบบ
อืม
เออราคาไม่แพงก็เท่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เท่ด้วยนะเท่คือให้มันไม่ไม่เหมือนรถตลาดตลาดทั่วๆไป
ก็ ใช่ใช่ใช่ก็เลยนึกออกว่าเป็นรถเต่าดีกว่า
อ่า รถเต่า อ่า
ก็เลยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับแบบ
ครับ
ความรักความชอบในในในรถยนต์
ซึ่งรถเต่าตอนนี้ซื้อก็เป็นรถเต่ามือสอง
ใช่ครับใช่
สับเอ่อขับไปซ่อมไป
ขับไปซ่อมไปครับก็เสียวันซ่อมวันอะไรอย่างเงี้ย
ขับไปซ่อมไป ด้วยด้วยความที่ขับไปซ่อมไปนี้ก็ทำให้เรามีความรู้เรื่อง
ใช่อ่ะใช่ใช่เราก็เริ่มเริ่มรักมันว่าโอเค
เครื่องยนต์อะไรต่างๆอ่า อืม
คือเกเรบ้างอะไรบ้างก็เริ่มรักมันอยากซ่อมมันเองอยากศึกษาก็เลยเลือกเรียนที่เป็นแบบ
ครับ อืม อ๋อ
เป็นเป็นประมาณนี้
ก็เลยเรียนอะไรมาฮะ
อ่าก็ก็เลือกเรียนทางด้านวิศวกรรม
วิศวกรรม
อ่าก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่าวิศวกรรมเครื่องกลครับ
เอ่อเกี่ยวกับเครื่องยนต์ เครื่องกลเครื่องกลนะ
เกี่ยวกับพวกเครื่องจักรกลนะครับ
อืม
ทีนี้ก็เอ่อ
เขาเรียนที่ไหนครับเรียนที่
ที่มหานครครับเทคโนโลยีมหานครครับ
มหานครอ่า อ่าใครที่เป็นผู้ชมที่เป็นเอ่อลูกศิษย์เก่ามหานครก็ลอง
ครับ
ไล่รุ่นดูนะฮะ
ครับครับ
อ่า
ได้ครับ
หลังจากนั้นก็
เป็นที่
เป็นไงมาไงถึงมาเป็นผู้จัดการปอร์เช่
ก็หลังจากนั้นก็ก็ได้มีโอกาสทำงานในในสายของเครื่องมืออ่าซ่อมรถนะครับก็เป็น
ครับ
sales engineer ขายเครื่องมือซ่อมรถ
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นเราทำได้สักพักหนึ่งเราก็คิดว่าเออโอเคอยากแบบลองอะไรแปลกใหม่ก็เลย
อืม
ขอที่บ้านว่าเออเราอยากจะไปเรียนต่อ
ครับ
ก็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 ได้ได้ได้ลงเอยที่ประเทศออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ครับ
ออสเตรเลียเรียนอะไรฮะที่นั่น
ออสเตรเลียที่นั่นก็แรกๆก็ความรู้ทางด้านภาษาไม่ค่อยดีก็ต้องไปเรียนภาษาก่อนก็
อ่า ครับ
นานเหมือนกันครับกว่าที่จะได้เลือกคอร์สเรียนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องวิศวกรรม
อืม อืม
แต่เราก็เราก็ไม่ค่อยเก่งทางด้านเรื่องของ เอ่อการคำนวณมากมายนักก็เลยเลือกที่จะที่จะผันตัวเองนิดนึงมาอยู่ในส่วนของการจัดการ
อืม
ครับ
ก็เลยเลือกเรียนหลักสูตรที่ก็เรียกว่าเป็นเอ่อวิศเอ็นเอ็นเอ่อเป็นเอ่อการจัดการวิศวกรรมหรือว่า
เอา ก็คือยังอยู่ในสายงานนี้แหละในความสนใจเรานี่แหละใช่ไหมฮะอืม
ใช่ใช่แต่ว่าเรียนเอ่อส่วนหนึ่งไปไปทางด้านการจัดการ
ผู้จัดการนะครับ
ใช่ครับนะเป็นการ
เพราะว่าจะต้องกลับมาเป็นผู้จัดการ
มีความตั้งใจ
แล้วพอกลับมาเหมือนกับเป็นทางที่เราวางไว้ให้นะ
มีความตั้งใจแล้ว
อ่าใช่ครับความรู้
พอกลับมาก็ด้วยความรู้
ครับความสามารถ
พรสวรรค์ด้วยความชอบในเรื่องของเครื่องยนต์
ใช่ใช่
แล้วก็มาทำงาน
เราก็ได้มาสมัครเราก็ไปสมัครเลยที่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 ศูนย์ปอร์เช่เพราะว่า
คือจบมาจากออสเตรเลียไปสมัครปอร์เช่เลย
ใช่ครับเป็นที่แรกเลย
พี่อาจารย์คือเขาเป็นคนหนุ่มที่แบบความมุ่งมั่นเขาแบบชัดเจน
ครับผมใช่ครับตรง
คือเหมือนกับเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจน
เก่ง ครับผมชัดเจน
ใช่
นะคือบางคนเนี่ยจบปริญญาตรีและปริญญาโทแล้วยัง
ยังไม่รู้เอ๊ะจะทำอะไร
ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรแต่นี่คือเหมือนกับว่าตั้งแต่เริ่มมาเนี่ย
ยังค้นหาตัวเองไม่เจอว่าครับ
ตรงดิ่งไปที่เป้าหมายของตัวเองเลย
ครับ
ใช่ครับ
จบจากออสเตรเลียมาคือไปสมัครเลยตอนนั้นมีมี
สมัครเลย
มีคนชวนหรือว่าเราอยากจะไปเขาเอง
อ่าเพื่อนมีรุ่นพี่คนหนึ่งเราเราตั้งใจจะไปอยู่แล้วเพื่อนมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาไปสมัครอีกตำแหน่งหนึ่ง
อ่า ครับ
แล้วตัวเขาเองเขาก็ก็ไม่ได้งานที่นั่นเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะฝากน้องมาคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้น้องมาลอง
อืม ไปลอง อ่า
ครับผม
สมัครได้ข่าวแล้วผมก็ดีใจมาก
ครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นแผนการที่ผมเตรียมจะไปสมัครที่นั่นอยู่แล้ว
อืม แล้วสมัครก็ได้เลย
ก็ได้เลยครับแต่ว่าก็
อ่า ด้วยด้วยด้วยความรู้เรื่องภาษาด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับตอนนั้นก็โชคดีที่
ความสามารถพิเศษและความปลอดภัย
ภาษาสำคัญนะครับทุกผู้ชมครับภาษาสำคัญนะเรียนอยู่ออสเตรเลียหลายปี
ครับใช่ครับ
ก็ประมาณสักสี่ปีครึ่งครับ
อยู่นาน
สี่ปีครึ่ง
ภาษานี่ ออสซี่เลยไหม
อ่าตอนช่วงนั้นนะครับช่วงช่วงนั้นก็ก็ค่อนข้างเพราะว่าเลือกเลือกที่จะอยู่กับครอบครัวที่เป็น
ครับผม
อ๋
เป็นชาวออสเตรเลียตลอด
อ อืม
อยู่กับ family เพราะภาษา
นะครับเราก็
นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่
ก็
ครับผม
โอกาสที่จะได้ภาษาเพราะว่าอย่างผมลูกไปเรียนมาเลยเนี่ย เด็กไทยอยู่กันสามสิบคน
ก็พูดไทยเก่ง
ลูกผมเนี่ยเป็นเด็กกรุงเทพใช่ไหม
ครับ
มีเพื่อนเป็นเด็กใต้
อืม
แหลงใต้มาเลยภาษามาเลยก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่ง
กลับกลับมากลับมาไปคือไปฝึกภาษาไทยที่นั่นเลย
เก่ง นี่รีบไปอยู่กับครอบครัวคนออสเตรเลีย
ภาษา ครับ
ใช่ครับใช่เพื่อที่จะอย่างน้อยเราก็จะได้รู้วัฒนธรรมได้รู้
เออ
ครับผม
การใช้ชีวิตของเขาได้ฝึกตัวเองในเรื่องการการการช่วยเหลือตัวเองอะไรต่อมีอะไร
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับ
ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เป็นผู้จัดการละ
ครับ
สมัครปุ๊บเขารับเลย
ครับก็สลับปุ๊บด้วยความว่าเราเอ่อตอนนั้นเนี่ยเอ่อเขาให้เขียนเงินเดือนไปเราก็พยายามที่จะเขียนน้อยที่สุดเท่าที่เขาจะรับเราได้
เกรงใจก็เกรงใจ
เออ
ใช่ใช่ก็คือ
ครับ
ครับผม
น้อยมากๆจนวันที่อ่าเขาตอบรับเราเราก็กระโดดโลดเต้นว่าโอเคดีใจจังเลยเขา
ขนาดนี้พอแล้วอะไรใช่ไหม
อ่าอ่า
เขาเขารับเขารับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วการสมัครงานเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเรียกเงินเดือนสูงๆนะ
ครับ
เอาให้พอดีคือเราต้องประมาณตัวเราเองนะเอาให้พอดีพอดีแล้วผลงานเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยเพิ่มเงินเดือนให้เราเองนะอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับผม เป็นที่พอใจ ใช่ใช่ เหมือนบันไดขั้นแรกๆอย่าง
ใช่
อืม
น้อย
เอ่อครั้งแรกก็ไม่ได้จะเป็นผู้จัดการเลยครับสมัครครั้งแรกก็เข้าไปเป็นเข้าไปเป็นเหมือนกับเป็น
อืม ครับ
supervisor แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้มากมายนักทางด้าน
อืม
ถ่อมตัวมาก
รถยนต์ปอร์เช่อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ครับผม
เราก็ไปช่วยช่างเขาประกอบเครื่องยนต์ล้างเวิร์กช็อปอะไรต่อมีอะไร
อืม
ครับ
ก็ไปเริ่มตั้งแต่ ตั้งแต่พื้นฐานเลยอะครับ
อืม
แล้วก็เราก็เราก็มีพื้นฐานอยู่แล้วด้วยก็จะ
ครับ
แล้วเราก็สนใจด้วยเราก็อ่านหนังสือเยอะจนกว่าเราเราสามารถที่จะแบบ มั่นใจพอที่จะคุยกับคนอื่นได้แล้วอะไรเงี้ย
อยู่ที่ปอร์เช่หลายปีไหมฮะ
เอ่อผมทำงานที่ปอร์เช่หกปีครับ
หกปี
หกปี
หลังจากนั้นก็คือ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ก็ก็ผันตัวเองมาเราก็หลับบอกว่าเอ้ยโอเคนะเราเรา
ผันตัวมา
เราอยากจะทำอะไรที่รู้สึกว่าแบบว่าเออแปลกใหม่ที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 ่บ้านเรายังไม่มีแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้เราก็มาปิ๊งไอเดียเรื่องของธุรกิจตรงนี้แล้วก็
อืม อืม ครับ อืม
ก็เลยก็เลยออกมาเปิดที่แรกเป็นที่แรกที่ที่ถนน Rama สี่
อ๋อ Rama สี่นู่นเลยนะ
ใช่ครับใช่ก็เป็นห้องเล็กๆครับห้องเดียว
แยก ไปไปมากิจการเริ่มใหญ่โต
อ่าความกว้างสัก ใช่สามสามคูณสามผมทำงานคนเดียวทุกอย่าง
ครับ
นะฮะ
ที่นั่น
คือที่เปิดตัวนั้นนะก็เป็นธุรกิจตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับลักษณะเดียวกัน
ซึ่ง ซึ่งขอถามนะว่าธุรกิจตัวนี้มันคืออะไรกันแน่เพราะว่าผมเห็นแล้ว รถ หลายรุ่นแต่ว่ายี่ห้อนี้เลยยี่ห้อปอร์เช่เลยนะ
อ๋อครับ ก็คือจริงหลักหลักการคือเราเหมือนกับเอ่อเราเป็น ตามชื่อบริษัทนะครับเป็น personal assistant ให้กับผู้ใช้รถยนต์ Porsche
อืม
โดยหลักการเราก็คือเหมือนกับเป็นเลขาด้านรถยนต์ เอ่อยี่ห้อนี้ให้กับผู้ใช้
อืม
เรียกเรียกได้ว่าลายเส้นก็คือปอร์เช่นี่แหละใช่
ครับ
อ่าคือเราก็เหมือนกับว่าเออถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะให้เราช่วยเหลืออะไร
ไหม ครับ
ทางด้านเทคนิคก็ดีทางด้านอะไหล่ทางด้านงานซ่อมทางด้านข้อมูลต่างๆเราก็เราเราก็เราก็มีพร้อมที่จะช่วยเหลือเขา
อืม
ครับ
อ่า
ในในเมืองไทยเรามีคน กลุ่มใหญ่ไหมฮะที่เล่นรถยี่ห้อนี้กัน
ครับเอ่อแต่ก่อนนี้ก็มีไม่ค่อยมากนะครับแต่หลังจากที่ปอร์เช่เอ่อบริษัทปอร์เช่ที่ต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างขยายรายการผลิตรุ่นรถต่างๆเพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม ครับ
ก็มีรถนำเข้าที่เป็นรถปอร์เช่เนี่ยนำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะ
เยอะอืม
เยอะมาก
ซึ่งซึ่งตอนที่นำเข้าเป็นรถใหม่
ก็รถใหม่ใช่ครับครับผม
รถใหม่ ส่วนของเรานี่ก็คือรับดูแลรถที่ที่คนเจ้าของอาจจะแบบ
เอ่อ
เขาเปลี่ยนคันเอาคันนี้มาฝากขาย
อ่าครับยิ่ง
หรือว่าขับขับอยู่แล้วก็เออมีปัญหานั่นนู่นนี่ก็เอามาให้ทางนี้ช่วยดูแล
ใช่ใช่ครับก็คืองานขายหรืองานดูแลนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในในในฟังก์ชันของการดูแลลูกค้าที่เป็น personal assistant ที่เราว่านี้อยู่แล้วอะนะครับก็คือ
อ่า อืม ครับ รถปอร์เช่นี่เป็นรถของประเทศอะไรนะฮะ
ประเทศเนี่ยเป็นประเทศเยอรมันครับ
เยอรมันนะ
นะครับเอ่อ
ก็แสดงว่าตระกูลเอ่อ โฟล์กก็เยอรมัน
เยอรมันใช่ครับเบนซ์ก็เยอรมัน
เบนซ์ก็เยอรมัน
ใช่ครับออดี้ก็เยอรมัน
เยอรมันนี่เก่งเรื่องเรื่องเรื่องรถ
ครับ
เป็นทางทางด้านอ่าวิศวกรรมครับเยอรมันเนี่ยเขาจะเก่งทางด้านเครื่องยนต์กลไกการออกแบบเครื่องยนต์การกลไกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อ เครื่องยนต์ ครับ เห็นเห็นเห็นเขาว่ากันว่าเอ่อปอร์เช่เนี่ยมันก็มีจุดเริ่มต้นมาจาก เอ่อโฟล์กเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับจุดเริ่มต้นแรกเนี่ยก็คือเป็นรถโฟล์กเนี่ยครับหรือรถโฟล์กเต่าที่เราเพิ่ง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 คุยกันถึง
อืม ครับ
อ๋อครับผม
เมื่อสักครู่เนี่ยครับ
ครับ
ครับครับพัฒนา
เออคือเริ่มต้นเนี่ยเฟอร์ดินานด์พอร์เช่เนี่ยเขาก็อ่า
ครับ
เฟอร์ดินานด์ปอร์เช่นี่คือ
ก็ก็เป็นเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับก็เป็นใช่เขาเป็น
เป็นเจ้าของแบรนด์นี้นะชื่อเฟอร์ดินานด์ปอร์เช่นะ
ต้นกำเนิดของรถยนต์ปอร์เช่เนี่ยก็คือเฟอร์ดินานด์ปอร์เช่
อืม ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ก็ตอนนั้นก็ก็ฮิตเลอร์ครับก็
ฮิตเลอร์อ่า
ออกให้อ่าปอร์เช่เนี่ยออกแบบ
ครับผม
รถสักคันหนึ่ง
ฮิตเลอร์ได้บัญชาให้ปอร์เช่ออกแบบ
<laughs> ประมาณนั้น
ใช่ไหม
ครับผม
ออกแบบรถ
แบบรถคันนี้นะ
เอ่อรถโฟล์ก
อ่าโดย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 ข้อจำกัดของฮิตเลอร์ในตอนนั้นเนี่ยก็คือให้สร้างรถคันหนึ่งซึ่งจะสามารถที่จะเป็นรถยนต์ที่ราคาถูก
รถโฟล์กมา ครับ
ที่ประชาชนทั่วไป
อืม
สามารถจะใช้จ่ายได้
สามารถที่จะซื้อใช้ได้
ฮะ
แล้วก็วางแผน
คือชุดนั้นเป็นยุคยุคสงคราม
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาก็เขาก็เขาก็วางแผนไว้
สงครามโลกนะ อืม
สำหรับรถคันนี้ที่จะใช้งานในการทางด้านการทหารในต่างประเทศโดยประเทศที่อาจจะหาน้ำมาใช้ในการหล่อเย็นเครื่องยนต์ได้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 
อืม เพราะอะไรเพราะว่ารถเอ่อรถโฟล์กนี่มันไม่ใช้น้ำหล่อเย็นใช่ไหม
อ่าใช่ครับรถโฟล์กเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำหล่อเย็นนะครับใช้อ่าเราเรียกกันว่าอากาศแต่จริงๆแล้วมันคือการใช้อ่าระบายความร้อนด้วยน้ำมันเครื่องนะครับมันจะมี
ใช้อะไรฮะ อ๋อ
ครับเป็นที่แตกของเขาใช่ไหม
น้ำมันเครื่องมาระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์
อืม
ครับ
แทนที่จะเป็นน้ำน้ำหล่อเย็นเหมือนรถ
อืม เพราะว่าคือจะเอารถเนี่ยไปใช้ในประเทศที่มันมีน้ำ
ทั่วๆไป ฮะฮะฮะ
ในยุคในสงคราม
ครับใช่
อืม
ก็เกิดความสะดวกด้วย
ใช่
ก็เป็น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 โฟล์กมา
ว่าครับ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วนวัตกรรมเหล่านั้นก็เอามาใช้กับปอร์เช่
ใช่ปอร์เช่ก็เลยเอาการออกแบบตรงนั้นเนี่ยมาเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนารถยนต์ที่เป็นรถยนต์ของตัวเองโดยมุ่งเน้นไปที่สมรรถนะที่สูงขึ้นกว่า
อืม แสดงว่าแสดงว่าปอร์เช่รุ่นแรกๆเนี่ยไม่ใช้น้ำไม่ใช้น้ำหล่อเย็น
อ่าใช่ครับปอร์เช่เนี่ยไม่ได้ใช้น้ำหล่อเย็นมาจนกระทั่งปีอ่าอ่าจนกระทั่งปีสุดท้ายเป็นปีหนึ่งเก้าเก้าแปดเนี่ยที่เป็นเรื่องเครื่องแอร์คูลตัวสุดท้ายใช่ครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็น
อ่า โอ้ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง แล้วหลังหลังนั้นก็เพิ่งมาเริ่มปรับให้เป็นน้ำอืม
ใช่ด้วยด้วยข้อจำกัดทางด้านอ่ามลภาวะก็ดีเรื่องของการระบายความร้อน
ครับ
อืม
ที่ที่จะต้องพัฒนาขึ้นไปก็เลย
ครับ
อืม
จะต้องเปลี่ยนเป็นระบบทั่วไปอ่า
อ๋อ โอเคเข้าใจเลยนะเข้าใจเลย
มากเลยคันนี้ผมชอบ
คันนี้ชอบ
แดง
<laughs> สีสดครับคันนี้
ส่วนใหญ่ในรถที่เห็นจอดอยู่ในในในโชว์รูมนี้เนี่ยเป็นรถที่ลูกค้ามาฝาก
ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นรถยนต์ที่ที่ลูกค้าอ่ามีโครงการจะเปลี่ยนอาจจะ
ครับ อืม
อาจจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นรุ่นไหนที่ที่กำลังมองมองอยู่เราก็
เขาคือเขาก็ต้องสั่งหรือเราเป็นเป็นเลขาสั่งให้เขาได้
ใช่ เราก็คอยจัดการในเรื่องของการหาหาให้รายละเอียด
จัดการให้เขา อย่างสมมติผมพาเสี่ยมาเนี่ยเสี่ยมีเงินอยู่สิบล้าน
แหมเลือกเสีย
จะสิบล้านออกรถได้ไหมรถใหม่
อ่าสิบล้านเหลือครับเหลือเหลือ
เหลือนะอ่ะ
อาจารย์เหลือเอามาติดละ
เหลือครับเหลือเหลือครับเหลือ
เอาเอาคันเก่ามาทิ้งไว้ให้อ่าเออคุณมีช่วยขายหน่อยคันเก่าแล้วแล้วก็ผมต้องการคันไหนรุ่นรุ่นล่าสุดก็คือ
โอ้โหคันนั้น อาจารย์คันนั้นไม่ถึง
ครับ
ให้คุณมีสั่งให้เหมือนกัน
อ่าก็สามารถจัดการให้ได้ครับ
โอ้ยอย่างผมเนี่ยต้องยี่สิบคันอ่ะ
จัดการให้ได้
ใช่
อย่างของผมเนี่ยจะได้คันหนึ่ง
เราก็จะจัด
อืม
เราจัดการในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการเลือกสเปคไม่ว่าจะ
ครับผม ครับอ๋อครับ
อ๋อ
เอ่อหารถเป็นอะไรต่างๆใช่ครับ
อำนวยความสะดวกทุกอย่าง แสดงว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่จุดไม่ใช่โชว์รูมสำหรับขายรถมือสอง
อย่างเดียว
หรือว่ารถเรียกอะไรเรียกว่ารถเขาไม่ได้มือสองเขาเรียกอะไรนะรถรถคลาสสิกอ่า
ใช่ใช่ อ่ารถคลาสสิกครับเราเรียกมันว่ารถคลาสสิก
อย่างเดียวแต่ว่าเป็นศูนย์บริการ
ครับ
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 เป็นเลขาให้กับคนที่ใช้รถรุ่นนี้
ดูแล
ใช่ก็รถยี่ห้อนี้ใช่ครับเราเป็น
รถยี่ห้อนี้ อ๋อ
เราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถยนต์ปอร์เช่โดยเฉพาะเป็น
ครับ
อืม
รถยนต์พวกที่เป็นรถรถยนต์คลาสสิกพวกนี้
คือเจาะเรื่องปอร์เช่เลยไม่มีอย่างอื่น
ใช่ใช่
ครับแสดงว่าครับผม
ผมเนี่ย ผมเนี่ยตอนมาเนี่ยชวนลูกชายมาด้วยเอ๊ะไปดูรถปอร์เช่กันบอกว่าถ้าพาไปดูลัมโบกินี่ผมจะไป
อ๋อชอบชอบประมาณนั้นใช่ไหม ก็แสดงว่ามีความมีความไว้เนื้อเชื่อใจเลยกับในส่วนของ license ในส่วนของโปรเช่
อ๋อยังไงนะครับหมายถึงว่า
กับในส่วนของโปรเช่เป็นขนาดใหญ่นะ
อ๋อก็คือเราเราเราคลุกคลีกับรถยี่ห้อนี้มาใ
เขาก็เลยไว้ไว้ใจเรา
อืม
ช่เราก็เราก็เอ่อศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ส่วนรถพวกนี้เนี่ยอ่ามันก็เป็นรถที่เป็นแบบออกมานานแล้วข้อมูลต่างๆก็ก็ก็เราก็สามารถที่จะ
อืม เดี๋ยวนะ มันมันมีเครื่องอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ
เครื่องอยู่ข้างหลังครับเครื่องอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
อาจารย์เครื่องอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังนะแล้วข้างหน้าแล้วข้างหน้าเป็นไหนครับเก็บของ
อะไรนะครับข้างหน้าเป็นที่เก็บของครับในส่วนเก็บ
อ๋อ
อ๋อ
ของ
ก็จะแปลกกว่าเขา
สลับกับรถทั่วไป
ใช่ใช่
แปลกเหมือนเหมือน
อ๋อ
ใช่ครับ
กับเหมือนเหมือนกับโฟกใช่ไหม
มันโฟกก็คือหลักการเดียวกันหลักการเดียวกัน
ใช่ลักษณะเดียวกันครับก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่เดียวกันก็เลยเหมือน
ครับ ครับผม
ที่นี่
กับ พี่น้องกัน
ที่นี่มีคันไหนที่แพงที่สุดบ้าง
อ่าแพงที่สุด
อื ม
อาจารย์
ในนี้เหรอครับ
แพงอาจารย์
ฮะ
อ่า
ณตอนนี้ณตอนนี้
ณ ณตอนนี้เนี่ย
ไปดูรถแพงที่สุดกันครับ
คันขาวนู่นนะนะครับคันขาวเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ใช่ครับ
คันขาวนู้นอันนู้นรุ่นใหม่ใช่ไหมฮะ รุ่นใหม่สวยมากเลยนะครับ
อ่าใช่รองลงมาก็จะเป็นสองคันนี้นะครับ
เหลืองนี่นะ
ใช่เหลืองกับคลาสสิกคันนี้จะเป็นรถคันเล็กครับผม
อ๋อ คันเหลืองนี่เหมือน Transformers เลย
นะคันนี้เป็นรุ่นรุ่นที่แบบแบบว่า
นะ
รถที่แบบมีสมรรถนะสูงในอดีตนะครับ
ครับ
ผมชอบคันนี้คันนี้คลาสสิกจริงนะคันนี้คลาสสิกคลาสสิก
ครับ ฮะ คันนี้คลาสสิกครับคันนี้รถปี
สีสันเขานะ
หนึ่งเก้าเก้าหกครับเป็นรุ่นเทอร์โบซึ่งเป็นรุ่นรุ่นที่มีแรงม้าหรือมีสมรรถนะสูงมากอะครับ
อืม โอ้โหคันนี้ อ่าสักคันหนึ่งนะ
ครับ ครับ
นี่นะอาจารย์
ไปขับไปทำงานทุกวันเลยไม่เกงานเลย
ขับทุกวันเลยใช่ไหมอาจารย์เดี๋ยวเราคงจะได้ขับวันนี้
โอ้โห
ใครใครใครได้ขับได้ได้นั่งได้นั่ง
อยากเห็นอยากเห็นข้างในคันนี้ก็สวยนะ
ฮะ
คันคันนี้นี่เป็นเปิดประทุนใช่ไหมฮะ
ใช่คันนี้ก็เป็นจะเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าจะเป็นคนละแบบนะฮะแบบนี้จะเป็นแบบเปิดหลังคา
โชว์ โชว์ได้ไหมครับโชว์โชว์หน่อยได้ไหมฮะอ่า
ได้เลยครับเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับ
โชว์ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาดูนะฮะว่า เอ่อภายในของรถแพงๆเนี่ยเขาหน้าตาเป็นยังไง
ใช่เราไม่
นะครับเราเคยจะขับยาริสขับโตโยต้ากันนะครับไปดูซิเป็นยังไงนะครับเปิดแล้วนะครับ
ครับ อาจารย์นั่งเชิญเชิญอาจารย์ก่อน เดี๋ยว
เปิดได้แล้วครับเปิดได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ผมเปิดหลังคาให้หน่อยนะครับ
เปิดเปิดเลยฮะเปิดเลยฮะ
เชิญเลยครับ เราเห็นข้างในใช่ไหม
ปึ๊บโอ้
นี่เลยครับอาจารย์
ว้าว
อย่างนี้เลย
มาชาอัลลอฮ์ นี่
อย่างนี้เลย
ลงนี้เลยนะมันเป็นไฮดรอลิก
ครับผมอาจารย์ครับผม ไม่ต้องกลัว
เวลาไม่กลัวฝนก็เปิดเลยนะครับ
ครับ
อ่าเรามาดูข้างในกันครับทุกท่านครับ
เดี๋ยว
อืม
นะครับผมขออยู่ข้างนอก
แล้วผมผมผมลองบิสมิลลาห์
ครับผม
อ้าวผมอะไรหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
เขาอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
โอ้ย ใจหายใช่ไหม
โอ้โห
เหมาะกับอาจารย์มาก
นี่นี่ขนาดขนาดเป็นรถเอ่อรถเก่านะแต่ว่า
ครับ
ความความละเมียดละไมความคลาสสิกของเขา
ความ คือคนที่ใช้รถอย่างนี้เขาต้องรักษานะ
ครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นรถปี
นะฮะ คือความ ความใหม่ความยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะฮะเนี่ย
ครับ ครับกลิ่นใช่ไหม
อืม
กลิ่นใหม่เลยนะ
ครับ จะนึกถึงหะดีษนบีนะที่บอกว่า
ครับผม
นะ พาหนะที่ดี
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
พาหนะที่
นำพาเราไป
อ่านะฮะคือถ้ามีสตังค์เหลือนะครับก็
ครับผม ห้าม
สักคันหนึ่งฮะ
ไม่ห้าม
ไม่ได้ห้ามนี่
ก็คือเนี่ยเอามาที่เอามาให้ถ้าเรามีความสามารถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับความโปรดปราน
ฮะแต่ที่สำคัญก็คือ <coughs> เจ้าของเนี่ยเขาก็
ครับผม
คุณอามีเนี่ยเขาก็
ครับผม
ทำธุรกิจตัวนี้แล้วก็ช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ใช่ครับผม
ดูแล
ครับ
พี่น้องเราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น
ครับ ตามประชาชนทั้งหลาย
ธุรกิจที่น่าจะส่งเสริมแล้วก็เป็น
ครับ ครับครับ
สร้างอาชีพให้กับน้องๆเราด้วยนะฮะเห็นน้องๆมุสลิมเราก็ทำงานที่นี่หลายคน
ครับครับ น้องๆมุสลิมเราด้วยใช่ครับ
นะครับ
ครับ ครับเข้าไปดูไปดู
อันนี้ก็เป็นเปิดประทุนอีกเหมือนกันนะฮะ
นี่ก็เป็นเปิดประทุนเหมือนกันครับ
อันนี้สวย
อันนี้ก็โอเคเลยอาจารย์ผมต้องขออนุญาต
ครับ
ใช่
นั่งนะ
อันนี้นะฮะอาจารย์ระวังกระดุมไปเกี่ยวเบาะเขา
<laughs> นี่เป็นรุ่น Boxster ครับเป็นรถที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาจากรุ่นนี้หน่อย
อาจารย์นั่งอาจารย์นั่ง
นะครับ
เนี่ยผมไม่นั่งแค่ดูอย่างนี้ผมก็ผมก็ชื่นชมแล้ว คุยกันมาตั้งนานแล้วก็ เห็นคือเห็นชัดเลยว่าคุณอามีนเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องรถแบบ
ใช่ครับผม
ละเอียดนะคือเรียกว่าเรียกว่าอาเลมเรื่อง เปอร์เช่นะเปอร์เช่เลยนะครับอันนี้เขาอันนี้เขาอาเลมเรื่องประวัติศาสตร์นี่เขา
ต้องเปิดเช่เลยนะครับ
อ่า
เรียกอาเลมเรื่องเปอร์เช่นะครับแต่ละคนก็จะมีความรู้ที่เราให้มาไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ต่างคนก็เอามาใช้ประโยชน์ให้กับสังคมคุณอามีน
ครับ ครับ ครับ
คนหนุ่มนะที่ทำงานทางด้านนี้เนี่ยพบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตา
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าลูกค้าที่คุณอามีนดูแลอยู่เนี่ยต้องเป็นลูกค้าระดับ นะระดับคนมีสตังค์ระดับคนคนรวยๆนะฮะ
ครับ
แสดงว่าจะต้องมีอะไรบางอย่างที่สามารถจะจอยจะแชร์ให้กับท่านผู้ชมที่เป็นประโยชน์ว่าเราทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยเรา
อ๋อครับ
เรามีหลักในการทำงานของเรามีวิธีคิดในการทำงานของเรายังไงนะครับเชิญเลยครับ
เอ่อก็คือว่าผมก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือก็คือเรื่องของอ่าความความชำนาญในในสาขาอาชีพของเราอะนะครับ
ครับ
คือความรู้ในเรื่องของข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ
อ่าสามารถที่จะแนะนำลูกค้าอ่าได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือความความความตรงไปตรงมาความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเอ่อ
อืม อืม
ผมคิดว่าท้ายที่สุดเนี่ย เมื่อเมื่อเราดูแลเขา ไปในลักษณะที่ที่แบบ นานๆแล้วนะ
ครับ
ครับ
ครับก็เรื่องของ ความจริงใจกับลูกค้าเรื่องของความซื่อสัตย์อะไรก็เป็นสัมผัสได้
จะสัมผัสได้นะครับ
อืม
จำเป็นครับ
คือความจริงใจเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยภักดีต่อเรา
ครับ
นะไม่ไปไหน
ใช่
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่
นะครับความจริงใจนะ
ครับผม
ครับเอาละครับวันนี้นะครับเราก็ได้เรียกว่ามาเปิดหูเปิดตานะฮะ
ครับผม ใช่ครับแปลก
เคยเคยขับแต่รถญี่ปุ่นนะอันนี้ได้มาเห็นก็ถือว่าเป็นบุญตาเลยนะครับเคยเห็นแต่ไกลๆเห็น
ครับ
แต่ในรายการฮะก็ไม่คิดว่าจะมีพี่น้องมุสลิมเราทำธุรกิจแบบนี้ได้นะครับก็ขอ
ตัวเทปนี้เป็นพิเศษเลย
ใช่นะ
แตกต่าง
ขอชื่นชมนะฮะขอ
ครับผม
ขอให้กิจการนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้นขึ้นไปนะครับคันไหนเหลือใช้ก็บอกนะครับ
ต้องงั้น
นะครับลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในรายการตำรวจอิบนุเอาฟ์ขอบคุณคุณอามีน
ได้ครับขอบคุณครับ ครับผมครับ ครับ
แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ คันนี้สวยเนี่ยไปดูอันนี้อันนี้
ชอบสีเหลือง
إسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.